และแน่นอนครับเปิดหัววันนี้อย่างที่แจ้งไปครับวิสุทธรังสีจากกาญจนบุรีจะเจอกับสวนพึ่งวิทยาจากราชบุรีครับ หากันให้ควักเลยนะ
ตามหาอะไรครับ
พระของโคธิกรรมตอนเตะจุดโทษนะฮะ
ครับ
ครับลองยิงมาลูกนี้ก็เบาเกินไปครับ
ครับจริงผม เห็นมีคลิปไวรัลนะมีน้องที่อะไรนะโรงเรียนเขาไปแข่งที่โน่นแล้วเขาไปเชียร์ที่สนามบินเหรอ
ใช่ครับ เตะขึ้นหน้ามาเสร็จทางด้านสวนพึ่งวิทยาแล้วโดนโฉบไปแล้วครับกระชากมาทางฝั่งซ้ายมีปะทะการผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกแหละครับ จะเปิดหรือยิงครับ บุญยริน ปั่นเสาแรกโอ้โหหาย้ไปเลยครับ1-0ครับขึ้นนำในนาทีที่3ครับ
โอ พยายามจะให้ชัวร์ที่สุดแล้วครับเอาละครับจังหวะนี้ให้บอลมาริมเส้นท้ายแล้วจังหวะนี้จะซ้ำแล้วเข้าไปเลยครับโอ้โหจังหวะสุดท้ายเป็นอัตละดนัยสุขสวัสดีครับโอ้โหซ้ำเข้าไปครับ
คือเวลาหลังครับกำลังจะเริ่มครับอีก15นาทีนะฮะ
เขี่ยบอลเริ่มเกมแต่ว่าน่าจะยิงเลยนะครับที่อยู่ที่บอลยิงจังหวะนี้โอ้โหออกข้างไปครับกรวัตรครับ โอ้นะครับ คืนกลับหลังมา เอาละครับน่าจะเล่นเป็นเพสท้ายๆแล้วครับ ยิงจังหวะนี้ เอา เหมือนจะออกครับแต่มันเข้าสามเหลี่ยมไปเลยครับโอ้โหเหลือจะเชื่อครับเจนวิทย์ครับ โอ้โห
นาทีบาปของแท้แหละครับ
ครับโอ้โห
เจนวิทย์ครับใส่ไกลลูกนี้ครับหายเลยครับ2-1ครับเหมือนจะไม่มีอะไรครับจับบอลธรรมดาแล้วมองใส่ลูกนี้ครับเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับโอ้โห
บอล
นี่คือประตูชัยหรือเปล่าครับของวิสุทธรังสีครับมาลุ้นกันล่ะครับและหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นทางด้านวิสุทธรังสีจังหวัดกาญจนบุรีครับเอาชนะสวนพึ่งวิทยาไป2-1ครับ และคู่ต่อมาครับมุสลิมสตูลวิทยาจะเจอกับสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์ครับ
ครับแล้ว แตะมาจังหวะนี้ให้ไปแล้วครับซ้ายแล้วพยายามลากเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วยิงเลยครับแม่แล้วเรียบร้อยครับโอ้โห สุดยอดครับแม่ โดนสาดออกมา จะเปิด อ้าวครับแล้วก็แม่มาติดสวนกุหลาบอีกอันตรายครับอย่างนี้แล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหบอกแล้วครับบอกก่อนหน้านี้แล้วมีสัญญาณก่อนหน้านี้แล้วครับ เกมรับเคลียร์ไม่ขาดเลยครับชาคริสแหละครับที่ยืนอยู่ฮาลัน สตูล
โอ้โห
นี่ครับฮาลันครับสตูลชาคริสหลีวังแล้วครับฟรีคิกสุดสวยครับ โอ้โห
เอาเรื่องครับแม่แล้วถึงกับต้องดูเวลาเลยครับโค้ชของทางด้านสวนจีครับดูปั่นลูกนี้ครับแล้วซวบเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหสวยงามทีเดียวครับทีเด็ดทีสามครับแล้วเสียบเสาไปเลยครับ
ครับ
ชาคริตหลีวังครับ
โอ้โห
ยัดเข้ากลางมา หน้ากรอบแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ2-2ครับบอกแล้วว่ามันยังไม่จบครับหมายเลข4ครับชิติพัฒน์จิตปรีดาครับ แม่รอบ2นี่มันกดดันเลยครับ ยิงลูกนี้มาก็ไม่พลาดแล้วครับ
โอ้ย ครับ ก็มุมดิกสักขนาดนั้นครับ <laughs> อาจจะเป็นจิตวิทยาหรือเปล่าครับ
มา
พักมัน
ใช่ครับแล้วก็ดูว่าทางมันจะเผื่อมันจะตรงกันแล้วครับ
ครับ
แล้วลูกนี้มาแล้วก็โอ้
เอ้า
ยิงออกไปเองครับ
จบเลยครับจบเลยครับมุสลิมสตูลวิทยาเอาชนะไปได้8-7ครับโอ้โหยิงออกไปเองครับเปลี่ยนดานเนียลมันยืนแป๊บเดียวครับ
โอ้โห ตัวแทนจากอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับบุญเหลือวิทยานุสรณ์จะเจอกับตัวแทนจากจังหวัดยะลาครับเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ยะลาทำไมพี่พีรปกรณ์ไม่ยิงครับ
ยิงครับแต่ว่าไปติดนี่ครับ
ไม่ยิงจังหวะแล้วโอ้โห
เอาแล้วลูกนี้ไอ้โอ้โห เอาแล้วมันมีจริงครับท่านผู้ชมปาฏิหาริย์มีจริงครับโอ้โห
เรียบร้อยครับนาทีที่30ครับอัฟดอนนูดีนนอครับ
โอ้โห
จากจะเสียครับกลายเป็นได้ประตูสำคัญครับทางด้านเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ยะลาดูกันอีกครั้งครับเหมือนจะไม่มีอะไรครับล็อกเข้าซ้ายแล้วใส่ลูกนี้โค้งเสียบเสาเข้าไปเลยครับ โอ้โหประตูสำคัญของเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ยะลาครับโดยอัฟดอนนูดินนอครับจะเป็นฮีโร่หรือเปล่าครับ
โอ้โห โอ้โหสุดเอาแล้วยังไม่จบนะครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อไปแล้วล่ะครับในกรอบเขตโทษมีจังหวะยิงไหมให้คืนเพื่อนแล้วยิงเข้ามาตรงนี้ไม่ได้ยิงครับโอ้โหโดนเคลียร์ออกมาก่อนแล้วครับลูกนี้
และเป็นทางด้านเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ยะลาครับเอาชนะบุญเหลือวิทยานุสรณ์ไป1-0ตัวแทนจากอำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดครับโรงเรียนเมยวดีพิทยาคมจะเจอกับตัวแทนจากอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีดาราสมุทรศรีราชาครับ โอ้แม่เคลียร์กับเส้นครับเอาครับปานมาเท่าสองเอาเข้าไปเลยครับโอ้โหเตะมุมเข้าไปเลยครับทางด้านเมยวดีพิทยาคมครับจากหมายเลข10ครับ
เอาเข้าเลยโอ้โห โอ้ยมงสกัดทิ้งออกมาก่อนครับ แล้วโดนกดดันเข้าไปนั่นไงครับโดนกดดันเข้าไปแล้ว2-1เอาแล้วโดนเสียบได้ยังไงแล้วเรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับโอ้โห เอาจนได้ครับแม่
แล้วคืนมาหน้ากรอบแล้วใส่ด้วยขวาลูกนี้เรียบร้อยครับ2-1ครับยิงแซงขึ้นนำครับดาราสมุทรศรีราชาจากหมายเลข16ครับวสิพลคำศรีครับเอ็ดการ์อานายเจมี่วาดี้ครับลำเลียงบอลมาครับจังหวะนี้ครับสุพนัทเปิดข้ามฟ้ามาทางซ้ายโอ้โหหลังไม่มีใครเลยขวาลูกนี้มาเรียบร้อยครับประตูที่3ครับโต้ขึ้นมาแล้วเป็นประตูให้กับดาราสมุทรศรีราชาครับโอ้และนี่กองเชียร์ดารามาเซียครับ
โอ้โห
เก็บบอลไม่ได้ครับเปิดข้ามไปเลยครับทางฝั่งซ้ายครับนั่นแหละห้อยแบบนี้ไปทางซ้ายครับทางฝั่งของดาราสมุทรศรีราชาแล้วพาบอลมาเลี้ยงมาจังหวะนี้แล้วก็จิ้ม
โอ้โห
ลูกที่4มาแล้วครับ ดาราสมุทรศรีราชาครับโอ้โห นี่ครับเจนเนติกครับ
โอ้โห
เอ็ดการ์อานายเจมมี่วาร์ดี้ครับดาราสมุทรศรีราชาครับเอาชนะเมยวดีพิทยาคมครับ4-1ครับ
คู่ต่อไปครับ
นะครับ พิชยศึกษาครับจะพบกับด่านเกวียนวิทยาครับพี่เอกครับ ให้มาตรงกลางจังหวะนี้ด่านเกวียนยิงเลยครับและดีดลูกนี้เรียบร้อยครับ
โอ้โห
โอ้โหไขว้ยิงครับของนพณัฐดีรำครับ
นี่โอ้โหโอ้โหดีกล้าดีใจเลยครับดีรำครับ
เปิดมาลูกนี้มงเรียบร้อยเลยครับมา
โอ้โห
2-0ครับจากลูกมงของธนกฤษนงนวลครับ
แต่ถ้าได้อีกก็ดี นี่ครับเอาแล้วได้ด้วยครับจังหวะนี้ โอ้โหเอา ไม่เหลือดิครับโอ้โห
เรียบร้อยครับเป็นประตูที่2ของธนกิจนงนวลครับมีลุ้นทำแฮตทริกนัดนี้ครับ
โอ้โหคุมเต็มพื้นที่เลยครับ
ครับก็คือไม่ปล่อยให้เล่นง่ายนะครับและจังหวะนี้หลุดมาได้แล้วและพยายามจิ้มให้เพื่อนและจังหวะนี้ทำไงครับซ้ายแม่ข้ามคานออกไปครับโอ
ใช่ครับ เสีย้ดายครับจังหวะง้างไม่ง้างแต่ง้างแล้วไม่ได้ยิงครับมันโดนเบียดโดนบังจังหวะอยู่แล้วใช้ความแข็งแกร่งกว่าครับกระชากเข้าไปข้างในโอ้โหลูกนี้เรียบร้อยไหมเรียบร้อยดีครับโอ้โห
ย
แล้วแฮตทริกหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมดูหมายเลขแป๊บหนึ่งนะครับถ้าเลข11นี่แฮตทริกนะครับ
แล้วเปลี่ยนผู้รักษาประตูด้วยนะครับ
ครับ14ลงสนามครับแล้วก็หมายเลข4ครับ
แล้วก็บางคนก็ติดไปแล้วหรือว่าบางคนมาติด
ยัง
หลังจากรายการนี้และยิงลูกนี้ครับโอ้โห
เอาแล้วยังไง
แล้วฮะ นิ่มๆเลยครับแล้วเป็นแฮตทริกครับ
โอ้แล้วหมายเลข 7 แฮตทริกจนได้ครับมีแฮตทริกเกิดขึ้นแล้วครับ
ทำไมล่ะครับอาจารย์ <laughs> โอ้น้องไปหยุดเฉยครับ
น้อง
นึกว่าฟาวล์
เอาแล้วไม่มีเสียงนกหวีดนะครับแล้วให้มาลูกนี้ยิงลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับหมายเลข17ครับ
เรียบร้อยครับ
สินชัยเบิกประโคน
ยินดีกับทางด้านด่านเกวียนวิทยาด้วยครับเอาชนะไปด้วย6-0ยิงไป3ประตูครับนั่นก็คือนพณัฐดีรำครับโอ้
นี
รับลูกฟุตบ่อลโวกลับบ้านไปครับแม่
นี่
หล่อจริงๆพ่อคุณอ๋อนี่ครับแน่นอนครับคู่สุดท้ายของวันครับสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์พบกับตลาดตะการคุณครับ
ครับ
เปิดมาลูกนี้มีเสียงกรีดการ์ดแล้วดีลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเหมือนจะไม่มีอะไรครับผู้เล่นของทางด้านของวไลยอลงกรณ์
แล้ว
ตลาดครับ
คนฟรีคิกก็คนเดิมครับ
แล้วฟรีคิกลูกนี้เข้าประตูไปเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห ได้ลอง2ครั้งในมุมเดิมครับ
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
เป็นผลครับ กรกิจโคตรหาครับ
โอ้อะไรลงก่อนนี้ก็แหมบุกไม่ท้อเหมือนกัน อ้าวแล้วหมดเวลาครับมาแล้วครับลูกโทษจุดโทษเลยครับ
โอ้ธีรพัฒน์ครับแม่ประเดิมด้วยการยิงข้ามคานครับ
โอ้โ
เรียบร้อยครับมาจบเลยครับ
ห
ยิงปิดท้ายครับเป็นอันว่าครับ ทางด้านของตลาดตะการคุณเอาชนะสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ไปครับในการดวลจุดโทษครับ